ขันธะวิมุตติสมังคีธรรมะนมัตถุสุขตัสสะปัญจะธรรมขันธานิข้าพเจ้าขอนอบน้อมซึ่งพระสุคตบรมศาสดาสักยะุุนีสัมมาสัมพุทธเจ้าแลพระนวโลกุตรธรรมเก้าประการแลอริยะสงสาวก บัดนี้ข้าพเจ้าจะกล่าวซึ่งธรรมขันโดยสังเขปตามสติปัญญายังมีท่านคนหนึ่งรักตัวคิดกลัวทุกข์อยากได้สุขพ้นภัยเที่ยวภายผันเขาบอกว่าสุขมีที่ไหนก็อยากไปแต่เที่ยวมันไปมาอยู่ช้านานนิสัยท่านนั้นรักตัวกลัวตายมาก อยากจะพ้นแท้แท้เรื่องแก่ตายวันหนึ่งท่านรู้จริงซึ่งสมุทัยพวกสังขารท่านก็ปะถ้ำสนุกสุขไม่หายเปรียบเหมือนดังกายนี้เองชะโงกดูถ้ำสนุกทุกทลายแสนสบายรู้ตัวเรื่องกลัวนั้นเบาทำเมินไปเมินมาอยู่หน้าเขา จะกลับไปเปล่าร้องซึ่งพวกพ้องเล่าก็กลัวเขาเหมาว่าเป็นบ้าบอสู้อยู่ผู้เดียวหาเรื่องเครื่องสงบเป็นอันจบเรื่องคิดไม่ติดต่อดีกว่าเที่ยวรุ่มร่ามทําสอพลอเดี๋ยวถูกยอถูกติเป็นเรื่องเครื่องรำคาญยังมีบุรุษคนหนึ่งอีกกลัวตายน้ำใจฝ่อ มาหาแล้วพูดตรงๆหน้าสงสารถามว่าท่านภาคเพียนมาก็ช้านานเห็นธรรมที่จริงแล้วหรือยังที่ใจหวังเอ๊ะทำไมจึงรู้ใจฉันบุรุษผู้นั้นก็อยากอยู่อาศัยท่านว่าดีดีฉันอนุโมทนาจะพาดูเขาใหญ่ถ้ำสนุกทุก์ไม่มีคือกายคตาสติภาวนา ชมเล่นให้เย็นใจหายเดือดร้อนหนทางจรอริยมงจะไปหรือไม่ไปฉันไม่เกณฑ์ใช่หลอกเล่นบอกความให้ตามจริงแล้วกล่าวปริศนาท้าให้ตอบปริศนานั้นว่าระวึงคืออะไรตอบวิ่งเร็วคือวิญญาณอาการไวเดินเป็นแถวตามแนวกัน สัญญาตรงไม่สงสัยใจอยู่ในวิ่งไปมาสัญญาเหนียวภายนอกหลอกลวงจิตทําให้คิดวุ่นวายเที่ยวสายหาหลอกเป็นธรรมต่างๆอย่างมายาถามว่าห้าขันใครพ้นจนทั้งปวงแก้ว่าใจสิพ้นอยู่คนเดียวไม่เกาะเกี่ยวพัวพันติดสิ้นพิษหวง หมดที่หลงอยู่เดียวดวงสัญญาลวงไม่ได้หมายหลงตามไปถามว่าที่ตายใครเขาตายที่ไหนกันแก้ว่าสังขารเขาตายทำลายผลถามว่าสิ่งใดก่อให้ตอวนแก้ว่ากลสัญญาพาให้เวียนเชื่อสัญญาจึงผิดติดยินดี ออกจากพบนี้ไปพบนั้นเที่ยวหันเหียนเลยลืมจิตจำปิดสนิทเนียนถึงจะเพียรหาธรรมก็ไม่เห็นถามว่าใครกำหนดใครหมายเป็นธรรมแก้ว่าใจกำหนดใจหมายเรื่องหาเจ้าสัญญานั้นเองคือว่าดีคว้าชั่วผลักติดรักชังถามว่ากินหนเดียวไม่เที่ยวกิน แก้ว่าสิ้นอยากดูรู้ไม่หวังในเรื่องเห็นต่อไปหายรุงรังใจก็นั่งแท่นนิ่งทิ้งอะไรถามว่าสะสี่เหลี่ยมเปี่ยมด้วยน้ําแก้ว่าทำสิ้นอยากจากสงสัยสะอาดหมดราคีไม่มีภัยสัญญาในนั้นภาคสังขารขันนั้นไม่กวนใจจึงเปี่ยมเต็มที่ไม่มีพร่อง เงียบประงับดวงจิตไม่คิดครวนเป็นของควรชมชื่นทุกคืนวันแม้ได้สมบัติทริ์สักสิบแสนก็ไม่เหมือนรู้จริงทิ้งสังขารหมดความอยากเป็นยิ่งสิ่งสำคัญจําอยู่ส่วนจําไม่ก่้ำเกินใจไม่เพลินทั้งสิ้นหายดิ้นรนเหมือนดังว่ากระจกส่องเงาหน้าแล้วอย่าคิดติดสัญญาเพราะว่าสัญญานั้นเหมือนดังเงา อย่าได้เมาไปตามเรื่องเครื่องสังขารใจขยันจับใจที่ไม่พนไหวส่วนตนรู้แน่เพราะแปรไปใจไม่เที่ยวของใจใช่ต้องว่ารู้ขันห้าต่างชนิดเมื่อจิตไหวแต่ก่อนนั้นหลงสัญญาว่าเป็นใจสำคัญว่าในว่านอกจึงหลอกลวงคราวนี้ใจเป็นใหญ่ไม่หมายพึ่ง สัญญาหนึ่งสัญญาใดไม่ได้หวงเกิดก็ตามดับก็ตามสิ่งทั้งปวงไม่ต้องหวงไม่ต้องกันหมู่สัญญาเปรียบเหมือนขึ้นยอดเขาสูงแท้แลเห็นดินแลเห็นสิ้นทุกตัวสัตว์แก้ว่าสูงยิ่งนักแลเห็นเรื่องของตนแต่ต้นมาเป็นมันคาทั้งนั้นเช่นบันได ถามว่าน้ำขึ้นลงตรงสัจจังนั้นหรือตอบว่าสังขารแปรแก้ไม่ได้ธรรมดากรรมแต่งไม่แกล้งใครขืนผลักใสจับต้องก็หมองหมัวชั่วในจิตไม่ต้องคิดขัดธรรมดาสภาวะสิ่งเป็นจริงดีชั่วตามแต่เรื่องของเรื่องเปลื้องแต่ตัวไม่พัวพันสังขารเป็นการเย็นรู้จักจริงต้องทิ้งสังขารที่ผันแปรเมื่อแลเห็น เบื่อแล้วปล่อยได้คล่องไม่ต้องเกณฑ์ทำก็เย็นใจระงับรับอาการถามว่าห้าหน้าที่มีครบกันตอบว่าขันแบ่งแจกแยกห้าฐานเรื่องสังขารต่างกองรับหน้าที่มีกิจการจะรับงานอื่นไม่ได้เต็มในตัวแม้ลาบยศสรรเสริญจเจริญสุข นินทาทุกข์เสื่อมยศหมดลาบทั่วรวมลงตามสภาพตามเป็นจริงทั้งแปดอย่างใจไม่หันไปพัวพันเพราะว่ารูปขันก็ทำแก่ไข้ไมิได้เว้นนามมิได้พักเหมือนจากยนเพราะรับผลของกรรมที่ทำมาเรื่องดีพาเพลิดเพลินจเจริญใจเรื่องชั่วคุณนบุ่นจิตคิดไม่หยุด เหมือนไฟจุดจิตมองไม่ผ่องใสนึกขึ้นเองทั้งรักทั้งโกรธไปโทษใครอยากไม่แก่ไม่ตายได้หรือคนเป็นของพรวิสัยจะได้เฉยเช่นไม่อยากให้จิตเที่ยวคิดรู้อยากให้อยู่เป็นหนึ่งหวังพึ่งเฉยจิตเป็นของผันแปรไม่แน่เลยสัญญาเคยอยู่ได้บ้างเป็นครั้งคราว ถ้ารู้เท่าธรรมดาทั้งห้าขันใจนั้นก็ขาวสะอาดหมดมลทินสิ้นเรื่องราวถ้ารู้ได้อย่างนี้จึงดียิ่งเพราะเห็นจริงถอนหลุดสุดวิถีไม่ฝ่าฝืนธรรมดาตามเป็นจริงจะจนจะมีตามเรื่องเครื่องนอกในดีหรือชั่วต้องดับเรื่องลับไปยึดสิ่งใดไม่ได้ตามใจหมายใจไม่เที่ยวของใจ ไหววิบวับสังเกตจับรู้ได้สบายยิ่งเล็กบางใหญ่รู้ไม่ทันขันบางทำมิตรผิดที่นี่มัวดูทำไม่เห็นเป็นทุรีไปส่วนทำมีใหญ่กว่าขันนั้นไม่แลถามว่ามีไม่มีไม่มีมีนี้คืออะไรทีนี้ติดหมดคิดแก้ไม่ไหว เชิญชี้ให้ชัดทั้งอัดแปลโปรดแก้เถิดที่ว่าเกิดมีต่างๆทั้งเหตุผลแล้วดับไม่มีชัดใช่สัตว์คนนี้ข้อต้นมีไม่มีอย่างนี้ตรงข้อปลายไม่มีมีนี้เป็นธรรมที่ล้ำลึกใครพบจบประสงค์ไม่มีสังขารมีธรรมที่มั่นคงนั่นแหละ องค์ทำเอกวิเวกจริธงทำเป็นหนึ่งไม่แปรผันเลิศพบสงบยิ่งเป็นอารมณ์ของใจไม่ไหวตึงระงับนิ่งเงียบสงัดชัดกับใจใจก็สางจากเมาหายเร่าร้อนความอยากถอนได้หมดปลดสงสัยเรื่องพัวพันขันห้าซาสิ้นไปเครื่องหมุนในไตรจักก็หักลงความอยากใหญ่ยิ่งก็ทิ้งหลุด ความรักหยุดหายสนิทสิ้นพิษหวงร้อนทั้งปวงก็หายหมดดังใจจงเชิญโปรดชี้อีกสักอย่างขนทางใจสมุทัยของจิตที่ปิดธรรมแก่ว่าสมุทัยกว้างใหญ่นะักย่อลงก็คือความรักบีบใจอะไรขันถ้าทรมีกับจิตเป็นนิสนนรันเป็นเลิกกันสมุทัยมิได้มีจงจำไว้อย่างนี้วิธีจิต ไม่ต้องคิดเวียนวนจนป่นปี้ทําไม่มีอยู่เป็นนิดติดยินดีใจตกที่สมุทัยอะไรตัวว่าอย่างย่อทุกข์กับธรรมประจําจิตเอาจนคิดรู้เห็นจริงจึงเย็นทั่วจะสุขทุกข์เท่าไรไมิได้กลัวสร้างจากเครื่องมัวคือสมุทัยไปที่ดีรู้เท่านี้ก็จะคลายหายความร้อน พอพักผ่อนเสาะแสวงหาทางหนีจิตรู้ธรรมลืมจิตที่ติดทุลีใจรู้ธรรมที่เป็นสุขขันทุกแท้แน่ประจํารรมคงทําขันคงขันเท่านั้นและคําว่าเย็นสบายหายเดือดร้อนหมายจิตถอนจากผิดที่ติดแท้แต่ส่วนสังขารขันปราศจากสุขเป็นทุกขแท้ ราต้องแก่ไข้าตายไม่วายวันจิตรู้ธรรมที่ล้ำเลิศจิตก็ถอนจากผิดเครื่องเศร้าหมองของแสลงผิดเป็นโทษของใจอย่างร้ายแรงเห็นธรรมแจงถอนผิดหมดพิดจัยจิตเห็นธรรมดีล้นที่พ้นผิดพบปะธรรมเปลื่องเครื่องกระสันมีสติอยู่ในตัวไม่ผัวพัน เรื่องรักขันขาดสิ้นหายยินดีสิ้นทุลีทั้งปวงหมดห่วงใหญ่ถึงจะคิดก็ไม่ห้ามตามนิสัยเมื่อไม่ห้ามกลับไม่ฟุ้งพ้นยุ่งไปพึงรู้ได้ว่าบาปมีขึ้นเพราะขืนจริงแต่ว่าบาปเกิดขึ้นได้เพราะไม่รู้ถ้าปิดประตูเขาได้สบายยิ่งชั่วทั้งปวงเงียบหายไม่ไหวติง ขันทุกสิ่งย่อมทุกขไม่สุขเลยแต่ก่อนข้าพเจ้ามืดเขาเหมือนเข้าถ้ำอยากเห็นธรรมยึดใจจะให้เฉยยึดความจำว่าเป็นใจหมายจนเคยเลยเพลินเฉยชมจำธรรมมานานความจำผิดปิดไว้ไม่ให้เห็นจึงหลงเล่นขันห้าหน้าสงสารให้ยกตัวอวดตนพ้นประมาณ เที่ยวระรานติคนอื่นเป็นพื้นไปไม่เป็นผลเที่ยวดูโทษคนอื่นนั้นคืนใจเหมือนก่อไฟเผาต,ตัวตั้งมัวมอมใครผิดถูกดีชั่วก็ตัวเขาใจของเราเพียงระวังตั้งถนอมอย่าให้อกุศลวนมาตอมควรถึงพร้อมบุญกุศลผลสบายเห็นคนอื่นเขาชั่วตัวก็รู้ เป็นราคียึดขันที่มั่นหมายยึดขันต้องร้อนแท้เพราะแก่ตายเลยส้ำร้ายกิเลสกลุ่มเข้ารุมกวนเต็มทั้งรักทั้งโกรธโทษประจักษ์ทั้งกลัวนักหนักจิตคิดหอยหวนซ้ำอารมณ์กามห้าก็มาชวนยกกระบวนทุกอย่างต่างๆไปเพราะยึดขันทั้งห้าว่าของตน จึงไม่พ้นทุกภัยไปได้นาถ้ารู้โทษของตัวแล้วอย่าชาเฉยดูอาการสังขารที่ไม่เที่ยงร่ำไปให้ใจเคยคงได้เฉยชมธรรมะอันเอกวิเวกจิตไม่เที่ยงนั้นหมายใจไหวจากจำเห็นแล้วซ้ำดูซ้ำดูอยู่ที่ไหวพออารมณ์นอกดับระงับไปหมดปรากฏธรรมเห็นธรรมแล้วย่อมหายวุ่นวายจิต จิตนั้นไม่ติดคู่จริงเท่านี้หมดประตูรู้ไม่รู้อย่างนี้วิถีใจรู้เท่าที่ไม่เที่ยงจิตต้นพ้นริเริ่มคงจิตเดิมอย่างเที่ยงแท้รู้ต้นจิตพ้นจากผิดทั้งปวงไม่ห่วงถ้าออกไปปลายจิตผิดทันทีคำที่ว่ามืดนั้นเพราะจิตคิดห่วงดีจิตห่วงนี้ปลายจิตคิดออกไป จิตต้นดีเมื่อธรรมะปรากฏหมดสงสัยเห็นธรรมะอันเลิศล้ำโลกาเรื่องคิดค้นวุ่นหามาแต่ก่อนก็เลิกถอนเปลื้องปลดได้หมดสิ้นยังมีทุกข์ต้องหลับนอนกับกินไปตามเรื่องใจเชื่องชิดต้นจิตคิดไม่ครวนธรรมดาของจิตก็ต้องคิดนึกพอรู้สึกจิตต้นพ้นหอยหวน เงียบสงัดจากเรื่องเครื่องรบกวนธรรมดาสังขารปรากฏหมดด้วยกันเสื่อมทั้งนั้นคงที่ไม่มีเลยระวังใจเมื่อจำทำละเอียดมักจะเบียดให้จิตไปติดเฉยใจไม่เที่ยงของใจซ้ำให้เคยเมื่อถึงเวย้ยหากรู้เองเพลงของใจเหมือนดังมายาที่หลอกลวงท่านว่าวิปัสสนูปกิเลศ จำแรงเพศเหมือนดังจริงที่แท้ไม่ใช่จริงรู้ขึ้นเองหมายนามว่าความเห็นไม่ใช่เช่นฟังเข้าใจชั้นไต่าถามทั้งตรึกตรองแยกแยะแกะรูปนามก็ใช่ความเห็นเองจงเล็งดูรู้ขึ้นเองใช่เพลงคิดรู้ต้นจิตจิตต้นพ้นหอยหวนต้นจิตรู้ตัวแน่ว่าสังขารเรื่องแปรปวน ใช่กระบวนไปดูหรือรู้อะไรรู้อยู่เพราะหมายคู่ก็ไม่ใช่จิตคงรู้จิตเองเพราะเพลงไหวจิตรู้ไหวไหวก็จิตติดกันไปแยกไม่ได้ตามจริงสิ่งเดียวกันจิตเป็นสองอาการเรียกว่าสัญญาพาผัวพันไม่เที่ยงนั้นก็ตัวเองไปเลงใครใจรู้เสื่อมของตัวก็ผลมัวมืด ใจก็จืดสิ้นรถหมดสงสัยขาดค้นคว้าหาเรื่องเครื่องนอกในความอาลัยทั้งปวงก็ร่วงโรยทั้งโกรธรักเครื่องหนักใจก็ไปจากเรื่องใจอยากก็หยุดได้หายหวหวโหยพ้นหนักใจทั้งหลายหายโอดโอยเหมือนฝนโปรยใจใจเย็นเห็นด้วยใจใจเย็นเพราะไม่ต้องเที่ยวมองคน รู้จิตต้นปัจจุบันพ้นหวั่นไหวดีหรือชั่วทั้งปวงไม่ห่วงใหยต้องดับไปทั้งเรื่องเครื่องรุงรังอยู่เงียบเงียบต้นจิตไม่คิดอ่านตามแต่การของจิตสิ้นคิดหวังไม่ต้องวุ่นต้องวายหายระวังนอนหรือนั่งนึกพ้นอยู่ต้นจิตท่านชี้มักฟังหลักแหลมช่างต่อแต้มกว้างขวางสว่างสวัย ยังอีกอย่างทางใจไม่หลุดสมุไทยขอจงโปรดชี้ให้พิสดารเป็นการดีตอบว่าสมุไทยคืออะไรรักเพลินยิ่งนักทำพบใหม่ไม่หน่าหนี้ว่าอย่างต่ำกามคุณห้าเป็นราคีอย่างสูงชี้สมุไทยอะไรชานถ้าจะจับตามวิถีมีในจิตก็เรื่องคิดเพลินไปในสังขารเพลินทั้งปวงเคยมาเสียช้านาน กลับเป็นการดีไปให้เจริญจิตไปในส่วนที่ผิดก็เลยแตกย่กิ่งก้านฟุ้งซ่านใหญ่เที่ยวเพลินไปในผิดไม่คิดเขินสิ่งใดชอบอารมณ์ก็ชมเพลินเพลินจนเกินลืมตัวไม่กลัวภัยเพลินดูโทษคนอื่นดื่นด้วยชั่วโทษของตัวไม่เห็นเป็นชะไหนโทษคนอื่นเขามากสักเท่าไหร่ไม่ทำให้เราตกนรกเลย โทษของเราเศร้าหมองไม่ต้องมากทรงวิบากไปตกนรกแสนสาหัสหมันดูโทษตนไว้ให้ใจเคยเว้นเสียซึ่งโทษนั้นคงได้เชยชมสุขพ้นทุกข์ไผ่เมื่อเห็นโทษตนชัดรีบตัดทิ้งอ้อยอิงคิดมากจากไม่ได้เรื่องอยากดีไม่หยุดคือตัวสมุทัยเป็นโทษใหญ่กลัวจะไม่ดีนี้ก็แรง ดีแลไม่ดีนี้เป็นพิษของจิตนักเหมือนไข้หนักถูกต้องของสแสลงกําเริบโรคด้วยพิษผิดสําแดงทําไม่แจ้งเพราะอยากดีนี้เป็นเดิมความอยากดีมีมากมักลากจิตให้เที่ยวคิดวุ่นไปจนใจเหมมิมสัพพชั่วมัวหมองก็ต้องเติมผิดยิ่งเพิ่มร่ำไปไกลจากธรรมที่จริงชี้สมุทัยนี้ใจฉันคราม ฟังเนื้อความไปข้างนุงทางยุ่งยิ่งเมื่อชี้มักฟังใจไม่ไหวติง่งระงับนิ่งใจสงบจบกันทีอันนี้ชื่อว่าขันทะวิมุตติสมังคีธรรมะประจำอยู่กับที่ไม่มีอาการไปไม่มีอาการมาสภาวะธรรมที่เป็นจริงสิ่งเดียวเท่านั้น และไม่มีเรื่องจะแวะเวียนสิ้นเนื้อความแต่เพียงเท่านี้ผิดหรือถูกจงใช้ปัญญาตรองดูให้รู้เถิดพระภูริทัตโตวัดสะประทุมวันผู้ประพันธ์